โอเค Welcome to the underground สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะผมนั่นก็คือ ใครครับ
ใครใครก็ไม่รู้
โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาภาพเขามาแสดงตอนจบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันนะครับคอยดูคอยดู
อ้าว
ใช่ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับรอดูครับ โดยในวันนี้ผมเราจะมาเล่าผมถึงเรื่องของราวของ Sans ในจักรวาลของ MemoryFell ครับถามว่าเอ้ยพี่ MemoryFell มันเป็นจักรวาลเฮียอะไรวะกูไม่เห็นรู้จักเลย
ครับ
Memory Fell ก็
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
Memory ก็แปลว่าความทรงจำหรือสิ่งที่ถูกกักเก็บไว้ หรือคือข้อมูลความทรงจำในอดีตการประมาณนั้นก็ได้ครับ
ครับ
หรือถ้าแปลง่ายกว่านั้นก็คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในหัวสมองเราตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
มันง่ายตรงไหนวะ <laughs> โอเคครับ เอาละโดย Memory Sans MemoryFell Sans เนี่ยมันเกิดจากมันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าครับคุณออมเนี่ยเขาได้ไปทำลาย เอ ยู ของ Underfell นะครับ
ฮะ
ทำให้เหตุการณ์ Underfell เนี่ยเกิดการปั่นป่วนนะผมเฮ้ยไม่ใช่
บัด ฮะโอเคผมไปทำลายก่อนแป๊บนึงหยิบหยิบหยิบจอบก่อน
ใจเย็น ใจเย็น โดยจักรวาล Fell MemoryFell Sans นะครับ ทางผู้สร้างก็บอกว่าเนี่ย มันก็เป็นจักรวาลที่เหมือนกับจักรจักรวาล Underfell ที่คุณชอบนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยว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 ประดอกประเด็นและไอ้แสบโดยจักรวาล
อันเดอร์เฟลครับ
อัน MemoryFell ก็เป็นเหมือน Underfell แล้วผมเป็นเพียงแค่อีกไทม์ไลน์หนึ่งของ Underfell ครับ โดยทุกคนน่าจะรู้กันดีผมว่าจักรวาลชื่อของชื่อ
ครับ
เอ ยู เนี่ยจะมีแค่ เอ ยู ชื่อ เอ ยู เป็นหลักเนี่ยเพียงหนึ่งชื่อครับ แต่ว่าสามารถแยกออกไทม์ไลน์และการจบได้หลายแบบมาก ยกตัวอย่างจักรวาลของ
ครับ
Underfell ครับ ซึ่งแม่งมีเป็นร้อยเป็นพันครับ
ครับทำไมมีเยอะจัง
โดยนี่ก็เป็นหนึ่งในจักรวาลเศษหนึ่งส่วนหนึ่งล้านนะผมที่ถูกเอาออกมาครับ
ครับ
แล้วก็กำลังจะสลายหายไปครับผมในไทม์ไลน์นี้นะผม แต่ในตอนนั้นเองครับคุณออมก็โผล่มาครับเป็นพระเอกหนังไทยเย้
ครับ แล้วก็จอบฟาดหัว
ผิดกับผมพี่น้อง ในตอนนั้นผมสัตว์โบราณกาลหรือที่ที่เราเรียกกันว่าสัตว์ในเทพนิยายครับก็ได้โผล่ออกมาครับ แล้วก็ได้ทำการสร้าง
ครับ
เอ ยู นี้ขึ้นมาใหม่ทำให้ เอ ยู นี้สงบสุขนะผม แล้วก็ทำให้แซนเราเปี้ยนไปนะครับผม แล้วก็ฆ่าคุณออมเราตายอย่างน่าสงสารครับ
ครับ เฮือ
น่าสงสารกันจริงๆเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ม้าตัวนี้ครับได้ซ่อมแซมจักรวาล
ครับ
Underfell เสร็จครับ มันก็ได้หลับไหลไปชั่วนิรันดร์ครับ
อะไร
จนกระทั่งฟิกตกมาโดนหัวมันแล้วมันก็ฟื้นแห่ไม่ใช่
ครับ
ผิดครับผม
ครับ
โดยแซนจักรวาลนี้ครับเป็นแซนเฟลจักรวาลนี้ครับเป็นจักรวาลที่เรียกได้ว่าน่ารักอีกแล้วครับ
ครับ ครับ
จักรวาลนี้ครับถูกคิดค้นขึ้นโดยคุณออมเคอร์บี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
โดยแซน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไอโดยโดยพอเถอะ MemoryFell Sans เนี่ยผมเป็นเรียกว่าเป็นขั้วตรงข้ามของแบบ Fell Sans สุดๆเลยนะเว้ย ส่วนสูงของเขาเนี่ยเท่ากับแค่
ครับ
Swap Sans เอง
ครับสวัสดแซนสูงเท่าไหร่ครับ
เตี้ยชิบหายครับ
อืมเท่าไหร่ครับ
เท่าหัวแม่โป้งมึงไม่บ้า
กำ โหอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้โห
เท่า โอ้ยกูอยากจะตบหัวไปนะครับใครมีไม้ไหมกูหน่อย กูจะตบหัวแม่งเลย
<laughs>
โดยในจักรวาลนี้ผม Fell Sans เราก็จะมีความน่ารักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดกับเรามักจะเรียกบอสด้วยคำที่อ่อนโยนนะผมบอสอะไรประมาณนี้นะผม
ครับ
หรือถ้าเราแบบจะเล่นมากกว่านั้นก็คือบอส บอสตันเดี๋ยวสัตว์น้ำมันชื่อเมืองใจเย็น
บัส
บุกควายอีกแล้วจ้า
ตัน
บอส บอสตันใจเย็นน้ำมันชื่อเมือง
บอสตัน บอสตัน
เฮ้ยเฮ้ยออมเราเดี๋ยวเราไปหาบอสกันดีไหม
ครับ ครับบอสตัน
ไป ไปบอสกันบอสตันพอ
บอสตัน
เล่นน้ำเยี่ยอะไรเนี่ยพ่อเด้อ
<laughs>
โดยแซนเฟลในจักรวาลเนี่ยผมก็จะเป็นพวกที่ค่อนข้างทำตามน้องชายได้ดีนะผม
ครับ
เรียกว่าเป็นหมาที่ดีกับให้กับน้องชายได้เยี่ยมมากครับตบมือครับ แล้วก็แซนเฟลจักรวาลเนี่ยมีความน่ารักแล้วก็ค่อนข้างจะทำให้ปาปารัสเนี่ยเป็นคนดีกันเลยทีเดียวนะผม โดยของที่
ครับ
ไอ้ยี่ MemoryFell ชอบเนี่ยแม่งพิลึกมากเว้ยมันคืออะไรรู้ไหม มันคือน้ำว่าวปั่นผลไม้เฮ้ย
ไม่รู้ครับ
นมครับมันคือนมวัวมันคือนมวัวนมแพะ
เฮ้ยใจเย็น
นมแพะ เจ็ดโด คือนมทอเรียวนั่นเอง
ครับ
<laughs> ใจเย็น แล้วก็ชอบกินชีสด้วย
ฮะ ใจเย็นใจเย็น ครับชีนะ
ชอบกินชีสด้วย เยียนนมข้นก็ชอบ ลักษณะการแต่งตัวของ MemoryFell Sans ส่วนใหญ่เขามักจะใส่ชุดสีขาวประดับด้วยลายทองแล้วก็ฟันเขายังเป็นสีทองเหมือนเดิมหรือเปล่าวะ
ฟันฟันทองนะ
โดยเขายังมีเขี้ยวเพียงตอนนี้เขาเหลือเขี้ยวเพียงเขี้ยวเดียวแล้วก็คือเขี้ยวทอง ก็เหมือนหนุมานครับก็แค่สูญเสียเขี้ยวเพชรไปครับเหลือเพียงแค่เขี้ยวแก้วแล้วก็เขี้ยวทองแห่ไม่ใช่
เขี้ยวทอง หนุมานนะ
โอ้พอเถอะ
ครับ
ชุดข้างในเขาจะเป็นสีแดงครับใส่ปลอกคอสีแดงครับกางเกงขาสั้นสีดำครับผมสีเหลืองแล้วก็ลายเหลืองครับ
ใส่ปลอกคอด้วย
ใส่รองเท้าที่มันเหมือนรองเท้าไนกี้ครับผมทุย
ครับไนกี้ครับ
ตามนั้นเนี่ยครับผม เอาที่สบายใจครับ
น่าจะรวยน่าดูนะครับ
ประมาณนั้นครับโอเคครับจบกันไปสำหรับประวัติของ MemoryFell ครับอาจจะเห็นว่าค่อนข้างนานนะผมเนื่องจากว่านี่มันรายการทอล์กโชว์ดีๆนี่เองนะครับ ไปต่อกันกับเอ่อ fan art กันให้ว่องครับ รูปแรกครับในนี้เป็นภาพของคุณออมในช่วงที่ถูกแต่งนะครับผมตามนั้นเลยครับใครที่อยากจะได้ภาพนี้ไปวาดเล่นก็เชิญครับ
ครับ เดี๋ยว
ก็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 ชื่อคนคนวาดเขาชื่องั้นนะออมออมทำไงอ่ะ
ใจเย็นอย่าไปไหม
เอาก็ก็ชื่อ Facebook ก็ชื่องั้นนะมึงทำไงอ่ะ ไม่เชื่อมึงก็ไปดูในคลิปดิมันเขาชื่อออมออมอะ คนที่ออมไม่ได้มีมึงคนเดียวในโลกนะเว้ย
ว่า อ๋อโอเคโอเครอด
ใจเย็น เขาเนี่ยวาดรูปฟิกมาเขาวาดรูปฟิกมาครับ
รอดรอดรอด
ฉันกลับมาแล้วนะแซน
ครับ
มึงตายแน่แซนมึงนอกใจกูเออไม่ใช่
ครับ เออ
นอกบท คนต่อมาผมได้แก่คุณตังนะผมบายตังครับผมตายซะ
ครับ
เนี่ยผมวาด epic แซนมาให้ครับเย้หน้าตากูก็รู้แล้วว่า
ครับ
epic ครับผม epic สุดๆนะครับ epic
อีพิกอีพิก อีพิก
คนต่อมาผมนั่นก็คือ
อีพิก
คุณอุจิฮะคาคาชิ
คือ
มึงตั้งชื่อกันได้ดีๆได้ไหม อุจิวะอุจิฮะคาคาชินะผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวกูจะไปเรียกนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะมากระทืบนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยหรือไม่ก็ไปเรียกโบรุโตะมาด้วย อันดับที่สองครับ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยนะผมแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวครับคือเขาเป็นรูปภาพแบบแนวแบบแนวตั้งไงผมเกลียดแนวตั้งมันเลยให้อันดับที่สองครับ
อ้าวอ้าว
อ้าวก็ผมเกลียดภาพแนวตั้งอ่ะมันขี้เกียจไปขยายยากอ่ะ อันดับสองได้กับคุณ Star So San ที วี ครับดีใจด้วยอันดับที่หนึ่งครับไม่น่าเป็นอันดับที่หนึ่งได้แต่ก็เป็นไปแล้วนะครับผมจริงๆมันควรอยู่อันดับสามด้วยซ้ำนะเนี่ยแต่ผมเห็นว่ามันดูเท่ดีครับผม
อ้าวแล้วทำไมอยู่อันดับหนึ่งครับ ครับ
เอาก็ก็ผมเห็นว่าภาพเขาดูดีอะครับ
อืม
ลายเส้นเขาก็ดูแบบพอใช้ได้ครับ ถึงจะไม่ได้ดีเท่าอันดับที่สองครับผมอันดับสองดีกว่าเยอะครับแต่เสียดายครับเป็นภาพแนวตั้ง
ครับ
เลยได้แค่ที่สองนะครับ
ครับ
อันดับที่หนึ่งเลยตกเป็นของคุณ เอ่อกันตินันหอมสนิทนะครับมึงช่วยตั้งชื่อกันให้ดีๆได้ไหมชีวิตนี้ อันนี้เป็นชื่อ Facebook หรือชื่อจริงๆวะ โอเคครับเรามาอ่านชื่อใหม่ผม กันตินัน
ครับ
ขอเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็น เอ่อ มันน่าจะเนี้ยกันตินันหอมสนิทโอเคครับจบกันไปกับคลิปนี้ครับใครต้องการจะดูรูปภาพหลุดคุณออมก็แวะมาที่ Facebook ผมได้นะครับหรือไม่ก็กาลีน่าครับมาขอดูกันได้ครับ
วัด วัด
เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดูนะครับ
วัด ใจเย็นใจเย็น
เป็นรูปตอนที่คุณออมเขายังไงล่ะ
ใจเย็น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 
ก่อน <laughs> ว้า เป็นรูปเป็นรูปภาพตอนคุณออมเขาโดนแบบกระทืบใน Q of God นะครับผม
อย่าอย่าอย่า
คุณคิดว่ารูปอะไรใจเย็นรูปอะไรเนี่ยคุณคิดอะไรของคุณเนี่ยเออ
ให้ตาย โอ้ยเสียศักดิ์ศรีนะ
คิดอะไร
โดนกระทืบในคิวอัพก่อน
อ่าเออหรือไม่จริงอ่ะก็มึงโดนระยำตีนไปหลายรอบแล้วโดนระเบิดจำตีนไปหลายรอบแล้วครับตามนั้นเลย
ไอคิวอีเทอร์นะ
เออน่าหรือไม่จริงอ่ะกูฆ่ามึงได้แต่กู
เออก็พูดจริง ก็จริง
เออจริงไหมเอาตัวกันแทบไม่รอดเนี่ยฮะ
<laughs>
โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเรื่องแนวนี้ครับผมเดี๋ยวคุณออมเขาอาจจะไม่ได้ยินนะผม
ครับ อะอะไรอะไร
เอาไว้เจอกันใหม่
อะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
<laughs>
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมันจะส่งภาพหลุดไปให้นะครับทุกคน
ครับเข้าใจเย็น
ทาง ทางแฟนเพจนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดีนะครับผมคุณผู้ชม
โหย ใจเย็นใจเย็น
โคตรเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
โอเคครับจบคลิปกันแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าสวัสดีครับ
ไม่เอา